ท่อนฮุกร้องว่าไงนะ ท่อนฮุกร้องว่าไงนะ
เพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไร
เพลงใหม่ล่าสุดอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
จำชื่อไม่ได้ รอฉันอยู่ตรงนี้ รอฉันอยู่ตรงนั้น สดๆนะครับ ถ่ายไปให้เขาดูด้วย ว่าผมช่วยโปรโมทแล้ว เราจะได้พบกันในวันหนึ่งที่ไหนฮะ อ่าพร้อมกัน ใช่ไหมเนาะ แล้วไงต่ออ่ะอ่ะร้องพร้อมกันนะเราจะได้พบกันในวันหนึ่งเพื่อความคิด อะไรต่ออะไรต่อ สุดยอด รอฉัน เธอที่รัก ใช่ไหมใช่คีย์นี้ไหม เอาเป็นว่าผมรู้แล้วว่า แฟนคลับผมนะครับร้องเพลง ได้เพราะมากๆนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกัน รับรองว่าต้องให้เขาร้องให้ฟัง นะครับแต่ตอนนี้ฟังเพลงของผมบ้างดีกว่านะเพลงสนุกสนุกโอเคไหม เพลงต่อไปช่วยร้องด้วยนะ โอเคไหมครับ โอเคนะโอเคนะโอเคไหมโอเคไหม โอเคหรือไม่โอเค